โปรแกรม 3D Fitting สำหรับผู้ที่สนใจในโปรแกรม สนใจติดต่อ 085 359 0250 085 359 0250 เราจะพยายามที่จะสรรหาการดีไซน์ของเสื้อผ้า ที่ให้คุณสร้างเสื้อผ้าที่สวยงามเสมือนจริง 3 มิติ ด้วยซอฟต์แวร์การออกแบบของเราที่ทันสมัยมากที่สุด ในการออกแบบของคุณด้วยเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มคุณภาพ ขณะที่ประหยัดเวลาตั้งแต่ขั้นพื้นฐานเครื่องแบบต่างๆจนถึงเสื้อผ้าชุดที่ประณีต และด้วยการทำงานร่วมกันที่หลากหลายของเรากับ 3D Fitting และซอฟต์แวร์อื่นๆที่ช่วยคุณ ที่คุณสามารถแก้ไขเสื้อผ้า ลงบนรูปแบบ3มิติด้วยความแม่นยำสูง การจำลองการออกแบบนวัตกรรม ทันสมัย นวัตกรรมสมัยใหม่ ของรูปแบบที่ใช้ ในวิธีการที่มีอยู่แล้วถูกนำไปใช้ในสตูดิโอเกมและสามารถมองเห็นเสมือนจริง บนหน้าจอใหญ่ๆในหนังภาพยนตร์แอนิเมชันไม่ว่าจะเป็นทางโรงภาพยนตร์หรือโทรทัศน์ การออกแบบที่สวยงามอยู่ที่ปลายนิ้วของคุณแล้ว ซอฟต์แวร์ที่ทันสมัยที่สุดจะช่วยให้คุณสามารถผลิตเสื้อผ้าได้โดยไม่มีที่สิ้นสุดในการใช้งานของเครื่องมือนี้ ซึ่งเป็นวิธีเดียวที่จะแสดงการออกแบบแฟชั่น ที่จะสร้างเสื้อผ้าที่ใช้ในหุ่น 3D ด้วยเครื่องมือที่ใช้งานง่ายของเราบวกกับการสร้างทักษะของคุณ โดยการเรียนรู้หลักสูตรออนไลน์ของเรา ง่ายต่อการใช้ซอฟต์แวร์ ที่จะทำให้ความรู้สึกการออกแบบในชีวิตจริงเป็นเรื่องง่าย ในการที่จะนำเสื้อผ้า จำลองบนตัวหุ่น 3D ของคุณ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสักบาท ซึ่งจะเป็นผลดีกับคุณ บนเครื่องมือซอฟต์แวร์ที่มีอยู่ การสร้างแบบจำลองและภาพเคลื่อนไหวที่เสมือนจริง เทคนิคการสร้างแบบจำลองไม่จำเป็นต้องมีการใช้เวลาในการทำงานมากนัก สำหรับภาพกราฟิกที่สวยงามการสร้างรูปแบบและการแก้ไขรูปแบบ คุณลักษณะการออกแบบของเรา จะช่วยให้คุณสามารถสร้างและแก้ไขรูปแบบที่มีอยู่ได้ง่ายและประหยัดเวลามากขึ้น ง่ายดาย ความสามารถและการแก้ไขเส้นตะเข็บที่มีอิสระมากขึ้นในการตัดเย็บ ใน 3D เป็นซอฟต์แวร์ที่ดีมีความหลากหลายของการใช้งานในโลกการออกแบบเสื้อผ้า 3D มันเป็นประโยชน์มากที่สุด ในสถานการณ์ที่มีรายละเอียดการตัดเย็บเสื้อผ้า และคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญยิ่งในการออกแบบที่ซับซ้อนมากขึ้น ในเวลาที่ท่านจะสามารถประหยัดเวลาในการออกแบบ ควบคู่ไปกับความหลากหลายของโปรแกรมซอฟต์แวร์ 3D การสร้างแบบจำลองการแต่งตัวที่รวดเร็วและแม่นยำ สะดวกในการนำเข้า หรือส่งออกข้อมูลระหว่างซอฟต์แวร์ 3D ต่างๆที่มีอยู่ คุณสามารถนำมาใช้ใหม่และแก้ไขได้ การเย็บที่มีความหลากหลายในโปรแกรมนี้ใช้เวลาไม่มากนัก และคุณลักษณะขั้นสูง CDA หากต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรแกรม 3D Fitting
ไปเช้าหรือไป
การออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้ารูปแบบที่ใช้คืออะไร
บ่ายแล้วก็
รูปแบบการออกแบบ ตัดเย็บเสื้อผ้าที่ใช้แม่แบบ แบบแยกชิ้นหรือเย็บติดกัน เพื่อสร้างเสื้อผ้าสำเร็จรูป นี่คือเสื้อผ้าวิธีมาตรฐานที่ใช้ในอุตสาหกรรมแฟชั่นกันอย่างมาก เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าเสมือนจริง จะนำเสื้อผ้าวางบนตัวการ์ตูน3มิติ เพื่อปรับปรุงทักษะการออกแบบของคุณ ในความเป็นจริง ส่วนใหญ่ ของผู้ใช้เราจะเรียน รู้ด้วยตัวเอง และเรียนรู้ได้จากวิดีโอ เพียงท่านทำตามคำแนะนำของเราในบทเรียน และท่านจะเป็นผู้ออกแบบแฟชั่นหรือดีไซเนอร์ ซึ่งจะเรียนรู้ ในเวลาที่ไม่มากนัก ถ้าคุณต้องการให้แม่แบบรูปแบบขั้นพื้นฐานมีความรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น และดีที่สุดในโปรแกรม 3D Fitting หลังจากที่สร้างตัวละครโดยใช้ซอฟต์แวร์ 3 มิติของเรา คุณสามารถนำเข้าไปยังหุ่น 3D Fitting เพื่อออกแบบได้อย่างอิสระมากขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพของจำนวน แบบที่หลากหลายสำหรับเสื้อผ้าของคุณ สามารถบูรณาการได้อย่างมาก เพียงการนำเข้าการส่งออกไฟล์สำหรับตัวละครแอนิเมชัน 3D ออกแบบ สามารถที่จะทำให้รูปแบบการนำเข้าและส่งออกแตกต่างกัน ซอฟต์แวร์ที่คุณใช้งานสามารถนำเข้าส่งภาพเคลื่อนไหว ตัวอักษรเต็มรูปแบบ ซอฟต์แวร์แอนิเมชันสามารถที่จะทำงานในการเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ซึ่งจะเป็นผลงานชิ้นเอกของผู้สร้าง ซึ่งเราเป็นมืออาชีพที่แท้จริง ใช้โปรแกรม 3D Fitting ความคิดสร้างสรรค์และมีคุณภาพอยู่นอกเหนือจินตนาการของเรา ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจของทุกท่าน สนใจติดต่อ 085 359 0250 085 359 0250